สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ ว่าผมมีแขกคนสำคัญนะครับที่จะมาชี้ช่องบอกทางว่าการทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ทำไมถึงผู้คนในบ้านนี้เมืองนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายแล้วก็เที่ยวกันสนุกสนานมีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีโดยเฉพาะบริษัท จี เจ แอนด์ ซี หรือ Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับวันนี้ดรสมชายหัตถลีละหาจะมาไขข้อข้องใจทุกประเด็นครับสวัสดีครับดรสมชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมแปลกใจจริงๆเนี่ยไอ้คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ทำไมทั้งปีทั้งชาติอ่ะ เดี๋ยวเฮเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวมีความสุขไอ้นี่เนี่ยมันจัดฉากหรือเปล่าตรงนี้
ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการจัดฉากนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมขายตรงนะฮะจริงๆไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมขายตรงนะครับ
ครับ อ่า
ต้องบอกว่าทั้ง การทำธุรกิจเนี่ยนะในอุตสาหกรรมขายตรง
อ่า
หรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆ หรือจะเป็นการทำธุรกิจดำเนินธุรกิจอื่นๆใดๆแล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นอยู่แล้ว
เออ
นะฮะ โปรโมชั่นนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่งในส่วนผสมทางการตลาด นะครับ
อืม
ถ้าเราได้พูดกันในรายการเนี่ยนะฮะเราพูดมาหลายปีนะฮะเราพูดว่าการตลาดเนี่ย
ครับ อ่า
สำคัญต้องมีส่วนผสมและส่วนผสมเนี่ย มีอะไรบ้างสำคัญอย่างไร
ครับ
ซึ่งผมก็จะมาไล่เรียง ต้องบอกว่าทบทวนกัน
อ่า
ให้เข้าใจเป็นพอสังเขปก่อน
อ่า
และจะได้รู้ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้การตลาดนั้นขับเคลื่อนแล้วก็สำเร็จได้
ครับ
คือในแง่ของการตลาดถ้าเรารับรู้กันมาโดยทฤษฎีนะฮะกี่ยุคกี่สมัยเขาก็บอกว่า
อืม
สี่ พี หรือ โฟร์ พี นะครับซึ่งปัจจุบันเขาก็พูดถึง เซเว่น พี แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่า พี สี่ ตัวนั้นตัวแรกมีอะไรบ้างเขาพูดถึงเรื่องที่หลักๆเลยก็คือเรื่อง Pro Product ก็คือตัวสินค้านะฮะ
ครับ
Price ก็คือราคานะครับ Place ก็คือช่องทาง
อืม
ช่องทางที่จะจัดจำหน่ายหรือสถานที่ในการจัดจำหน่ายนะครับคือครอบคลุมไม่ครอบคลุมแล้วก็สามารถใช้กี่ช่องนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ที่เป็นยอดฮิตเลยที่เขาทำกันนะทุกบริษัทหรือว่าทุกอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ เออ
ต้องมีโปรโมชั่นคำว่าโปรโมชั่นเนี่ยรวมไปถึงคำว่า advertise ด้วยนะฮะคือการโฆษณาด้วยนะครับก็ต้องมีโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่นนี้นะครับก็ต้องหาวิธีการทำยังไงให้
ครับ ครับฮะ
คนที่เข้ามาซื้อสินค้าเนี่ย
อืม
รู้ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับในแง่ของการซื้อแล้วจะได้อะไร
ครับ อ่า ครับ
ประโยชน์ในที่นี้ก็คือว่าส่วนลดส่วนแลกส่วนแจกส่วนแถมว่างั้นเถอะ
ฮะ
นะซื้อแล้วมีส่วนลดมีส่วนแถม
ครับ
ซื้อแล้วทำยอดเท่านี้มีได้ของรางวัล
อืม
นะเช่นไปเที่ยวนะครับได้ของรางวัลไปไปใช้หรือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งของงานโปรโมชั่น
ครับ เออ ครับเห็นล่าสุดบอก
ครับ
Joy and Coin เจ เอ็น ซี นี่ไปเที่ยวไหนมั่งฮะในในช่วงใกล้ๆเนี้ย
ครับ คือต้องบอกว่าโดยหลัก ซี พี เนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนผสมซึ่งขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้คือมีสินค้าก็ต้องมีราคาที่เหมาะสม
ครับ เออ ครับ
แล้วก็มีช่องทางที่นี้การที่ทำให้สังสามส่วนเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นก็มีโปรโมชั่น
อ่า
โปรโมชั่นนั้นเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเรารับรู้กันในท้องตลาดเนี่ยก็จะเห็นว่าเอาง่ายๆอย่างชาเขียวเนี่ยก็สู้กันดูเดือด
ครับ
เดี๋ยวไปส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเพราะขายชาเขียวญี่ปุ่นก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะฮะเดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวไปจัดทริปไปเที่ยวกับดาราไปเที่ยวกับคนนั้นคนนี้ก็เรียกว่ามีโปรแกรมที่ชวนน่าตื่นเต้น
เที่ยวญี่ปุ่น ใช่อ่า ครับ
พาไปเที่ยวกันนะครับก็เป็นอะไรที่ทำให้ผู้คนเนี่ยนะฮะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็
อืม
ทำให้รู้สึกว่าอยากทำอยากซื้ออยากบริโภค
ครับ ครับ
เห็นไหมครับเหมือนกับบริษัทที่เขาขายชาเขียวเนี่ยเขาบอกว่า เอาละครับตอนนี้มีโปรโมชั่น สำหรับผู้ดื่มชาเขียวเนี่ยนะฮะ
อืม
ใต้ฝาหรืออะไรแล้วแต่ส่งโชคชิงรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่กลยุทธ์วิธีการ
ครับ
เพื่อมาชิงห้าสิบที่นั่งสามสิบที่นั่งไปเที่ยวเกาหลีหรือไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแต่นะครับ
อ่า ครับ
สำหรับ Joy Coin นั้นเนี่ยเราก็มีเครื่องมืออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นท่องเที่ยวซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเพิ่งจัดนะ
อ่า
เราก็จัดกันมาทุกปีปีหนึ่งก็ประมาณสามทริปห้าทริปแต่ระยะหลังๆเนี่ยต้องบอกว่า Joy Coin เจ
ทีหน่อย
เอ็น ซี เราเนี่ย
อ่า
จัดหนักหน่อย
คนเยอะขึ้นหรือไง
ก็คือคือเยอะขึ้น
เออ
คือต้องกระจายก็พยายามแบ่งโปรโมชั่นออกมาเป็นสักห้าโปรโมชั่น
ฮะ
เรียกว่าสักสองเดือนสามเดือนก็เที่ยวกันครั้งหนึ่ง
ครับ
คือต้องจัดแล้วก็มีเป้าหมายการจัดโปรโมชั่นเพื่อให้คนที่ทำงานเนี่ยก่อนที่ไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็มาซอยเป็นโปรโมชั่นระยะยาวก็คือทั้งปีระยะกลางครึ่งปีระยะไกลเนี่ยทั้งปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปยุโรปไปอเมริกากัน
อืม ฮะ
นะถ้าเป็นกลางปีเนี่ยครึ่งปีก็ส่วนใหญ่ก็จะไปภูมิภาคนี้ใกล้ๆเช่น อาจจะไปดูไบ ไปตุรกีนะครับก็คือเรียกว่าใกล้ใกล้ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ไกลถึงยุโรปหรือว่าอเมริกานะฮะใกล้ขึ้นมาหน่อย
ครับ
อาจจะเป็นตะวันออกกลางนะครับหรือว่าอาจจะไปเกาหลีญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็โปรโมชั่นแบบระยะสามเดือนสองเดือนเนี่ยอีกประมาณ สองสาม รายการ
อืม
นะครับก็อย่างโปรแกรมที่เราจัดไปเร็วๆเนี่ยก็ไปเกาหลี จัดโปรโมชั่นสามสัปดาห์
สามสัปดาห์
ต้องประกาศไปสามสัปดาห์เนี่ย
อ่า
มีคนทำได้ครบสามร้อยคน
เข้าเป้าว่างั้นน่ะ
คุณคุณกายคิดว่ามันง่ายไหมล่ะ
อ่า ก็ถือว่าง่ายอ่ะ
สามร้อยคนเนี่ยสามสัปดาห์เนี่ยครบเลยนะสามร้อยคน
เออ ครับไปเที่ยวเกาหลี
ก็ ก็แสดงว่ามีคนสามารถ ได้พิชิตได้โดยง่ายเพราะสามารถ
เออ
มีผู้ที่ร่วมร่วม เรียกว่าชิง ชิงโปรโมชั่นนี้โดยการทำผลงาน
ครับ
ก็คือการสร้างยอดช่วยยอดมาจากไหนก็จากการชวนคนแหละซ้ายห้าคนขวาห้าคนอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะ
อ่า
เขาชวนคนสิบคนเนี่ยชวนคนสิบคนเนี่ยนะฮะในการเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายทำด้วยเหมือนสร้างเครือข่ายตัวเองเนี่ยนะใช้เวลาสั้นๆสามสัปดาห์นี้ก็ได้สามร้อยคนไปเที่ยวซึ่งเพิ่งกลับมานะ
ครับ
สักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายท่านท่านผู้ชมคงได้ชมไปแล้วว่า
อ่า ชมอ่า
ไปเกาหลีเป็นยังไง
ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ย เราก็มีโปรแกรมซึ่งได้มีการจัดโปรโมชั่นเมื่อปีก่อนหน้านี้ที่คนทำโปรโมชั่นครึ่งปีเนี่ย มีโอกาส พิชิตเป้าแล้วก็ไปเที่ยว
ที่ที่ไหน
นะฮะก็คือจอร์แดน
จอร์แดนเป็นไงจอร์แดน
ครับ คือจอร์แดนนี่ต้องบอกว่า
ผมว่าอย่าเล่าเลยดีกว่า
<laughs>
ไปดูของจริงเลยดีไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูก่อนว่าดีอย่างไรแล้วก็บรรยากาศผู้ที่สำเร็จเนี่ย
เออ เดี๋ยว อ่า
เขาไปเที่ยวกันสนุกสนานอย่างไรแล้วก็มีคนไปอยู่ในบรรยากาศนะครับก็คือเราได้พาสมาชิกนะครับไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปดูเลย
ครับ ไปดูเลยนะเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมเมอร์เวนครีกนะครับบริเวณเดซีนะฮะในประเทศจอร์แดนนะครับวันนี้เป็นวันแรกของทริปที่เรามาเที่ยวกันสนุกสนานกันมีทั้งหมดประมาณหกสิบกว่าชีวิตนะครับทั้งหมดหกสิบกว่าชีวิตนี้เนี่ยนะครับทริปนี้เขาทำกันยังไงเขาถึงได้มาเที่ยวโปรโมชั่นแล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับจอร์แดนเดี๋ยวเราไปค้นพบกันนะครับว่าจอร์แดนมีอะไรที่น่าสนใจนอกจากเดซีนะครับนครเพตราและยังมีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวจะให้คุณอาสาแนะนำแล้วก็ถามผู้คนว่าโปรแกรมที่เรามาเที่ยวนี้เขาทำกันยังไงเขาทำแล้วได้อะไรอะไรคือรางวัลชีวิตที่แตกต่างเมื่อสัมผัสนครเพตราแล้วก็มาเที่ยวที่จอร์แดนมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปค้นหาเชิญคุณอาสานะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมอาสานะครับ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวกันที่จอร์แดนครับประเทศจอร์แดน ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นเอ่อเมืองอามันนะครับ ก็เป็นบริเวณรอบเดดซีโรงแรมเราอยู่ก็โมเวนพิกนะครับ เราก็มาเที่ยวกันกับ เจ็ดสิบ คนนะครับของเอ่อบริษัทจอยคอยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับท่านคนหนึ่งครับ เป็นคนเอ่อ you from Cambodia, right? I want you to introduce yourself to the camera, to the people.
Yeah, right. Yeah. So I'm I'm from Iraq, uh, from Cambodia. I start with J N C just uh, one and a half year. So I here because of I, I got the promotion J N C, uh, six hundred left and six hundred right. Now I'm uh, get the director also. So I'm very happy with uh, trip this trip to Jordan, and uh, also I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  would like to uh, tell all the people come To join with the J C, I will, will, will be get the promotion to trip around the world. Uh, thank you so much.
Is it easy to come here for this promotion?
Yes, it easy, not difficult.
Not difficult. What would you like to say for your Cambodian people if you're listening, want to tell you about Joy and Coin?
Yeah. Yeah. So, uh, I would like to tell all my member in Cambodia, please try, uh, to do, uh, the work with J N C. So all of you will get the promotion to visit around the world like me today.
ครับนี่ก็เป็นหนึ่งข้อคอมเมนต์หรือข้อเอ่อที่เขาพูดนะครับว่าสิ่งที่ทำง่ายๆที่มาพิชิตเอ่อ Expedition Award หรือการท่องเที่ยวที่มาจอร์แดนได้โดยง่ายๆนะครับนี่เขาเป็นคนเขมรเขายังทำได้นะครับ แล้วท่านอื่นนะครับที่ดูอยู่เนี้ยก็ทำได้ง่ายเหมือนกันนะครับที่ถ้าคิดจะทำนะครับ แค่ขยันแล้วก็แค่มีโอกาสนะครับ แค่ตั้งใจจริงๆครับมาได้แน่นอนครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความภาคภูมิใจในครอบครัวชาวจอยคอยที่มีผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับแม้ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนแต่ก็สามารถสำเร็จได้จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับเราก็จะมีโปรแกรมไปเที่ยวแต่ละที่นะครับไปติดตามชมว่ามีสถานที่ที่เที่ยวอย่างไรที่น่าสนใจและมีสถานที่อะไรที่ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้จอร์แดนหลายคนอาจจะยังไม่เคยนึกถึงว่าเอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงและไม่รู้ว่าประเทศนี้เขาอยู่กันยังไงเป็นยังไงสถานที่มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะพาท่านไปชมนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจในจอร์แดนบ้างเดี๋ยวติดตามชมต่อเลยนะครับ
เย้
ครับและตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่ที่หนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเมาท์เนโบนะฮะสถานที่นี้เป็นที่อะไรมีความสำคัญอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไรเดี๋ยวถามผู้รู้นะครับซึ่งเป็นไกด์อยู่ที่นี่นะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อสุภวิทย์นะครับ เป็นหัวหน้าทัวร์ครับ
ครับคุณสุวิทย์ตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงฮะอธิบายหน่อย
หินก้อนนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ระลึกตอนที่สันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง
ครับ ครับ
ก็คือสันตะปาปาองค์ อดีตนะฮะองค์ที่แล้วครับ
ครับ ครับ
ท่านเสด็จมาที่นี่แล้วก็ท่านบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งชาวคริสต์ควรจะมานะครับ
อืม ตอนนี้บรรดา ผู้ที่เป็นชาวจอยคอยนะครับก็กำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกไปฝากเพื่อนๆกันนะครับหลายท่านก็อาจจะเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นครั้งแรกนะฮะอันนี้ท่านนี้นิดนึงนะฮะเป็นไงบ้างมาครั้งแรกหรือเปล่า
มาครั้งแรกค่ะ
เป็นไงครับเคยมาสถานที่อย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะสนุกมากเลยตื่นเต้นมากๆอะ
ตื่นเต้นนะบรรยากาศรอบๆนี่สวยนะครับ
สวยสวยมากทิวทัศน์สวยมาก
ณจุดที่เรายืนเนี่ยนะครับเป็นจุดตรงต้องบอกว่าเป็นจุดสูงสุดในบริเวณนี้นะครับเป็นเทือกเขาที่แล้วเป็นจุดยอดสูงสุดนะต้องถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยมองไปรอบๆนี่นะครับครับและตอนนี้เราก็พาคณะมาถึง อีกเมืองนึงเป็นเมืองโบราณนะครับนี่เป็นประตูชัยนะครับที่จักรพรรดิเอเดรียนนะฮะณตรงนี้เป็นเมืองเจอราดนะครับ พันแปดร้อย ปีแล้วตรงนี้เป็นเมืองนะครับเป็นประตูชัยแล้วเข้าไปด้านหลังเนี่ยเป็นเมืองซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมโบราณซึ่งยังมีความสมบูรณ์มีความครบถ้วนเดี๋ยวไปดูกันครับว่า มีความ สมบูรณ์อย่างไรแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามยังไงแบบโรมโรมันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้คณะก็พร้อมจะเข้าไปข้างในแล้วครับเชิญนะครับไหนเลยดูเลย
I'm an angel, I'm a devil, I am sometimes in between.
ครับแล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงประตูซึ่งเป็น gate ที่เป็น original ก็คือของแท้ดั้งเดิมนะฮะสมัยที่ปอมเปอีนะครับ สร้างเมืองนี้ขึ้นมานะครับเมื่อคู่ที่เราเข้ามาเป็น gate แรกนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขา เอเดรียนนะครับซึ่งจักรพรรดิเอเดรียนเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างเพื่อขยายอาณาเขตออกไปแต่ตรงนี้นี่เป็น original ดั้งเดิมแล้วก็เห็นว่ามีกำแพงล้อมรอบด้วยนะครับแสดงว่าเป็น เขตอาณาเขตเมืองเดิมซึ่งเป็นเมืองตั้งแต่เมื่อ สองพัน ปีแล้วนะครับที่ตอนที่ปอมเปอีมาสร้างเมืองนี้นะครับ ลักษณะโบราณเลยนะฮะเป็นต้องบอกว่ากรีกโบราณเลยนะเพราะว่านี่เป็นของแท้ดั้งเดิมที่ สองพัน ปีมาแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่เกือบสมบูรณ์นะครับต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็น โบราณสถานที่สมบูรณ์มากๆนะครับตั้งแต่เราเห็นกันมาในหลายๆที่นะครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีความสมบูรณ์นะครับเราจะเห็นดู